ก็สวัสดีครับสมาชิกเทวดาบอกก็วันนี้เป็นคลิปที่2นะครับ หลังจากเมื่อวานนี้นำแนวทางคร่าวๆไปแล้วนะครับวันนี้ผมก็ จะมาบอกครบบนนะครับ เหมือนงวดที่แล้วนะครับที่จริงงวดที่แล้วที่ผมว่าลูกชายก็ให้จังๆอยู่นะครับเนี่ยมาดูนะครับ ครบบนนะครับ อันนี้ก็คือสูตรหลักสิบที่เราจะใช้กันระยะยาวนะครับนี่ครับเห็นไหมครับงวดที่แล้วเนี่ย สูตรเนี้ย6 7 8 0นะครับที่มันมาหลักสิบเห็นไหมครับ ซึ่ง7เป็นชุดรองนะครับ นะอันนี้คืองวดแล้วผมทดลองใช้แต่จริงใช้มานานแหละแต่ว่า งวดแล้ว10มันเป็นเลข7ตัวรองนะครับ แต่ก็เป็นเลขที่ผมนิมิตไว้ก่อนแล้วแหละนะครับที่ นี่ท่านดูนะครับครบบนนะครับงวดที่แล้วนะครับ นี่ เห็นไหมครับสมาชิก ที่ช่วยค่าน้ำมันผมให้ไปอย่างนี้นะเนี่ยนี่ ผมให้ท่านไปเห็นไหมครับเห็นลูกชายผมวงกลมไหมนี่ ลูกชายผมวงกลมเอาไว้7กับ9นะครับแล้วก็0ใช่ไหม แล้วก็หลักร้อยมี4กับ5เห็นไหมผมทำไว้ร้อยบนนะ เห็นไหมครับ แล้วก็เขาเลือกมา7 9 0นะท่านไปบนเอาก็ได้นะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งเขาก็เลือก 3 2 9นะครับแต่ว่า ผมก็วงกลมไว้7 9นะ8เป็นหลักร้อยนะครับ วันนี้พลาดเพราะว่าผมไปเอา2กับ3หลักร้อยนะครับ2กับ3แล้วก็ เอาเบิ้ลหามนะครับ นะ ก็ลูกชายเลือกให้ถูกอยู่นะครับนี่ลูกชายเลือกให้เห็นไหมงวดนี้ผมก็จะให้เขาเลือกจากครบบนนี่แหละนะครับ นะซึ่งงวดนี้ผมได้ครบบนนะครับมาแล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับครบบนนะครับ อันนี้นะครับเนี่ย ครบบนวันนี้ได้90245นะครับ นะแต่ว่าโอกาสเป็น10หน่วยอยู่ที่ตัวสีแดงนะครับ ส่วน2นี่เผื่อเหลือเผื่อขาด เผื่อหลักร้อยแหละนะครับก็หมายความว่า4ตัวนี้ครบบนนะครับเดี๋ยวท่านใดที่ช่วยค่าน้ำมันนะครับ20 ถึง 25ไปแล้วนะครับผมก็จะให้ลูกชาย หรือใกล้ๆวันก็จะให้ลูกชายวงกลมแบบนี้แหละนะครับเนี่ย ท่านก็จะได้จัดแจงผมก็จะหาหลักร้อยมาให้นะครับเห็นไหมครับเนี่ย ผมเลือก4กับ5หลักร้อยให้ท่านแล้วนะเห็นไหมครับแล้วก็มี7 9 0นะ เลข5ตัวนะมันจะมา2ตัวนะครับก็ในสูตรมันก็เป๊ะนะ อีกสูตรหนึ่ง6ตัวก็มาครบนะครับเพราะว่า มันเลี้ยว8 8 8เราไม่เอาอยู่แล้วนะครับเอาไปหลักร้อยนะ
ดูโง่กับโง่มันไม่เหมือนกันเพื่อน
งวดที่แล้วนี่ผมได้หน่วยคี่นะเว้นเบิ้ลเห็นไหมครับหน่วยคี่นะนี่ สูตรหน่วยคี่เห็นไหมมี3 7 9เห็นไหมครับ แต่ที่ให้ผมยังไม่ ผมเอา7997ไปให้ก่อนว่าออกเพราะผมกลัวอั้นนะครับ นะทีนี้ก็มาจับนะครับ อันนี้จับตามแต้มล่างนะครับจับตามแต้มล่างนะครับ ในสูตรนะครับ ก็9 1 2 3 4นะครับแต้มนะครับแต้มล่างแล้วก็จับตามนี้นะครับ อันนี้จับตามแต้มล่างแล้วก็เรียกเด่นนะครับเรียกเด่นล่างงวดนี้นะครับ นะ ก็จะนี่ท่านดูเอานะครับแต่ผมจะวงกลมไว้ที่90 40 74 77นะครับ ซึ่งมีแนวโน้มที่สุดนะครับในสูตรนี้นะในสูตรแต้มล่างนะครับ นะ ไอ้ผมเลขอื่นผมตัดออกไปแล้วโอกาสออกยากนะผมไม่เอามานะครับมี เลข6เลข8เลข2เลข1ดูก่อนถ้าเลข3ไม่มีก็จะเอาออกเหมือนกันนะครับแต่ว่าเน้นไปที่หน่วย0กับ4นะครับข้างล่างนะครับ อันนี้เน้น10หน่วยบนมากกว่าล่างอันนี้ก็คือท่าน อาจจะเป็นตัวที่เด็ดก็ได้นะครับ5เนี่ยนะครับนี่นะงวดนี้ นะ เหมือนงวดเดียวได้7ละ7 7ก็ได้บนล่างนะครับอันนี้ก็5ก็ได้บนล่างนะครับ แต่ว่าเน้นบนมากกว่าล่างนะครับเห็นไหมครับผมเขียนเอาไว้ นี่ติดหลัก5นะครับติดหลัก5นะ9กับ8นี้มีโอกาสมาหน่วยนะครับ ส่วน7นี่ก็ได้10หน่วย5นี่ ก็ได้ทั้ง10ทั้งหน่วยนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับอันนี้แต่ว่าอันนี้ทำตามสูตรนะครับ อันนี้ก็เป็น5ชุดที่เน้นบนล่างนะครับนี่ ดูก่อนถ้า4กับ0ส.เมืองชัย ไม่มานะใครมาเน้นที่5นะครับ อันนี้บนนะครับสูตรบนนะครับนี่จับตามสูตรนะครับ ข้างบนสูตรนี้งวดที่แล้วก็ได้7นะครับ7 7 6 7 9 7 7นะครับ9 6 9 7 9 8นะครับงวดแล้วได้6ชุดนะครับ แต่วันนี้ ผมจะให้7กับ8นะครับ7กับ8เด่นหน่อย1กับ3นี่ดูเชิงก่อนนะครับเผื่อไม่มาแต่ว่า5 8 9นี่ยืนได้เลยนะครับต้องมา1ตัวนะครับ5 8 9นะ ส่วน7กับ8นี้ดูก่อนนะตัวนี้จะมา10หน่วยนะครับ อันนี้พอจับได้คู่โต๊ดก็จับนี่นะครับ55ก็50 51 52 53 55 57 58 59นะก็คือ รูด5ได้เงินด้วยกันนะครับ นะ แล้วก็ท้าย8นะครับ สังเกตดู8นี่8ผมจะไว้หน่วยมากกว่าเพราะว่า ไอในสูตรเราได้4 6 8ใช่ไหมซึ่งมัน4 6 8มันจะมาหน่วยนะ มากกว่า10นะแต่ว่าก็มา10ได้นะครับ นะครับถ้า8ก็18 38 78 87เห็นไหมครับแล้วก็19 93ก็คือจะมีท้าย7 8 5แล้วก็9นะครับเด่นวันนี้นะครับถ้า9ก็ ถ้า9เน้นไปที่95 97 98 89นะครับนะ อันนี้ก็10หน่วยล่างคู่คี่นะครับงวดที่แล้วนี่ผมเสียดายที่ผมไปตัด4ออกเพราะว่ามันมีคนดับ4กันเยอะนี่แหละนะครับผมแต้มมันได้อยู่นะแต้มได้แต้ม5อยู่นะแต้มขี้ล่างนะงวดที่แล้วเนี่ย งวดที่แล้วเนี่ย งวดที่แล้วได้137หลัก10ผมนะครับไม่ค่อยพลาดหรอกแต่พลาดหลักหน่วยเพราะว่าหลักหน่วย ผมไปเอาตามดับ ของรุ่นน้องนะครับอาจารย์ธเนศเลยนะดับ4กับ8นะครับวันนี้ผมก็เลยไม่ได้สนดับวันนี้เอาแต้มดีกว่านะครับ ไปติดถ้าไม่ติดตรง4ดับมันก็ได้14แล้วนะเพราะว่าผมไม่เอา15 16อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับงวดนี้ งวดเดียวไหมครับได้หน่วย0 2 4 6งวดนี้นะครับได้3 5 7 9นะครับนี่ นะงวดนี้นะได้3 5 7 9นะหลัก10นะครับ ซึ่ง3นี้ด้อยที่สุดนะครับส่วน5 7 9จะดูตัวอะไรจะมานะครับแล้วก็หน่วย วันนี้ได้0 2 4 6 8นะแต่ผมจะเน้นไปที่0กับ4นะครับ2 6 8นี่ผมคาดว่ามันจะดับนะ แต่ดูเชิงก่อนนะเพราะว่า8กับ6นี้8นี่ไม่แน่อยู่นะดูเชิงอยู่นะคือมันจะมี0 4 8นี่แหละนะครับแต่มันไปชนเลขดับรุ่นน้องอาจารย์ธเนศนะไม่รู้จะดับอยู่หรือเปล่านะครับ นะพอจับคู่โต๊ดล่างก็จะได้นะครับ3 0 3 4นะ5 0 5 4 7 0 7 4 9 0 9 4ซึ่งตัวสีแดงนะครับมีโอกาสมานะครับ นะนี่ ตัวสีแดงๆมีโอกาสมานะครับแล้วก็ท่านจะเห็นว่างวดที่แล้วเนี่ยหนังสือเล่มนี้นะครับ หนังสือเล่มนี้การันตีนะครับการันตีสูตร แต้มรวมคู่คี่แล้วก็หลักยืนนะครับหลักยืนงวดที่แล้วได้เห็นไหมครับ ทำไมถึงควรมีเล่มนี้เพราะว่า นี่งวดที่แล้วนะครับเนี่ย งวดแล้วเราได้357นะเป็นแคตตาล็อกยืนเลยยืนพื้นใช้ทั้งชีวิตเลยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ย357เพราะว่า3กับ7ยังไงต้องติด10หน่วยเห็นไหมครับ งวดนี้ก็ได้468นะมันจะดับไม่ดับไม่สนแต่ยังไง468ต้องติด10หน่วยบนล่างนะครับ อย่างที่ขี้เหร่ต้องมาล่างนะครับ1ตัวนะ เพื่อไม่ให้เสียชื่อหนังสือเทวดานะครับนี่ แล้วก็ อยู่ข้างท้ายก็จะมี วิธีตัดนะ วิธีตัดแต้มรวมคู่คี่ว่าแล้วผมได้แต้มคี่นะที่แรกผมได้139นะครับผมไปตัด ออก1กับ3นะ ไปลังเลนะครับ ที่เขาเอาแต้ม139ก็จบละแต้มคี่อย่างเดียวนะ นี่แต้มรวมคี่มาแล้วได้1แต้มไหมครับแต้มคี่นะ อันนี้เราก็จะรู้10แต้มรวมคู่คี่นะครับ ทั้ง3ตัวล่างด้วยล่างก็รู้คู่คี่นะครับ นี่ หนังสือเล่มนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการตัดน้อยชุดนะครับ นี่เห็นไหมครับ งวดที่แล้วผมได้หน่วยคู่นะครับ10คู่10คี่นะนี่เห็นไหมครับเนี่ย ผมต้องเสียดายอยู่14นี่แหละนะ ได้12 16เขาคิดว่ามันจะต้อง12 16แต่มันพอมันดังแล้วทำให้ผม รู้จะเอาตัวไหนนะครับพอมันไปติดดังก็ถ้าจะเอา14ก็ติดอั้นเขา ติดดับเขานะครับ ถ้างั้นวันนี้ผมก็เลยไม่สนดับนะ เอาตามแต้มเราดีกว่านะครับเพราะว่ายังไงวันนี้4 6 8ผมก็ไม่ดับหรอกนะครับใครจะดับก็ช่างมันนะ เพราะว่าแต่วันนี้เลขผมไปชนอาจารย์ธเนศนะ ผมก็เลยอยากลองแล้วว่างวดนี้ ดับสายแข็งเจอเทวดาบอกจะเป็นไงงวดแล้วเขาดับไม่อยู่นะแต่8เขาดับอยู่ แต่ของเราดับ5กับ8ดับอยู่นะครับ ของเรา8กับ5ไม่มาทั้งบนทั้งล่างเลย10หน่วยผมให้5ไป100อย่างเดียวเห็นไหมครับเนี่ย อันนี้นะครับท่านใดที่ ช่วยค่าน้ำมันมานะครับวันที่20ถึง25นะครับเนี่ย จะได้สิทธิ์อะไรรู้ไหมครับ1มีสิทธิ์ออกเบอร์บัญชีผมนะครับงวดนี้นะครับ2โทรศัพท์4ตัวหลังออก4ตัวหลังเหมือนเดิมนะผมพูดอย่างเงี้ย ต้องจำไว้นะครับ4ตัวหลังเนี่ยนะแต่ถ้าผมยังไม่เอ่ยว่าตัวไหนท่านก็ยังไม่รู้อยู่ดีนะครับ นะ แล้วก็รหัส ATM นะครับ ซึ่งผมบอกแล้วรหัสเกี่ยวกับผมเนี่ยเลข7นะครับ นะ จะต้องมี7ติดถ้าไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้า7มา5 6งวดติดก็อย่าว่านะทีนี้ก็รหัส ATM นะครับเนี่ย ซึ่งติด7หมดเลยนะครับวันนี้นะ ลอง9นะครับ รหัส ATM นะครับออกไปแล้ว3งวดติดนะครับงวดที่4จะมาหรือเปล่าเนี่ย ATM ผมเนี่ยเวียนอยู่หรือเปล่าเนี่ยฮะ นะแล้วก็วันเกิดผมนะครับวันเกิดผมแล้วก็บ้านเลขที่อุดรงวดนี้บ้านเลขที่อุดรนะครับ งวดก่อนนั้นบ้านเลขที่ที่หนองคายนะครับ472เนาะ แล้วก็ วันที่20ถึง25นะใครช่วยค่าเดินทางจะทราบรหัสที่ออกบนนะครับ ที่ผมไม่กระจายมากเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวอั้น ไม่ใช่หรอก ผมไม่ใช่แม่น้ำหนึ่งนะ ถ้าบอกไว้แล้วคนตามซื้อไม่ได้นั้นผมต้องกักเอาไว้สำหรับคนที่มีบุญนะ ซึ่งงวดที่แล้วคนที่อยู่ไต้หวันนะครับฝันเห็นผมก็บอกเบอร์โทรผมกับเลขไอ้รถพ่วงแม่ให้ซื้อไว้เลยนะไม่ต้องรอผมนะเดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์นี้ผมก็รู้แล้วนะครับผมจะบอกว่า ควรซื้อตัวไหนก่อนที่จะอั้นหรือกระจายครึ่งอีกนะครับ เลขอาจารย์ไหนก็ช่างนะจุดธูปจุดเทียนมาเนี่ยถ้าไม่ตรงเทวดาออกนี่ไม่ออกนะครับงวดนี้นะ เพราะว่าเลขเราเลขเทวดานะครับ เพียงแต่ว่าเมื่อแล้วผมเสียดายผมไม่จับ579ที่จริงเห็นยายผมเนี่ยแกเป็นไอ้ คนรักษาการวัดแทนพระนะเป็นโยมนี่แหละนะแต่ว่ามีสิทธิ์นะ เลขที่วัดแต่795ผมเสียดายอยู่ ผมไปเอาแต่ยายซื้อไอ้295ผมลืม795ไปเลยที่จริงไม่น่าลืม มันก็หลายทางนะนั่นแหละ อ่ะ ก็มีแค่นี้แหละนะครับสำหรับ
โอเคเรียบร้อย ฝากแล้วไหนเรียบร้อย